ผู้หญิงคนนี้ใกล้จะคลอดลูกแล้ว แต่สิ่งที่แปลกก็คือ เธอกำลังเดินลงอุโมงค์แต่เดินไปไม่กี่ก้าว เท้าเธอก็เหยียบโดนน็อต เจ็บขนาดนี้ใครจะทนไหว แม้ว่าเจ็บแต่หญิงคนนี้ต้องปิดปากตัวเอง จากนั้นดึงเท้าที่เจ็บขึ้นมาอย่างเจ็บปวด เขาหันหน้ากลับไปดู เธอพบเจอสิ่งที่ตัวเองไม่อยากเจอ ในขณะนี้โลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ นั่นคือการบุกรุกของสัตว์ประหลาดมาจากดาวเคราะห์อื่นสัตว์ประหลาดนั้นนอกจากมีร่างกายที่แข็ง มันยังวิ่งเร็วมาก โดยเฉพาะหูของมันเป็นอวัยวะที่อันตรายที่สุด มันสามารถได้ยินเสียงเบาได้เกือบหมดทุกเสียง แต่ว่ามันไม่สามารถมองเห็นได้ ครอบครัวของอาบ๊อบได้ศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด จึงสามารถอยู่รอดได้ แต่วันนั้นลูกชายคนที่สองของแกไม่สบาย อาบ๊อบและครอบครัวต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อเสบียงมาสำรอง ตอนนี้ลูกชายพบของโปรดของตัวเอง โชคดีนะว่าพี่สาวได้รับของทัน ไม่งั้นมันจะอันตรายมาก แต่เมื่อทุกคนกำลังจะกลับบ้าน ทุกคนเห็นใบหน้าไม่ค่อย happy ของเด็กชาย อาบ๊อบสั่งให้ทุกคนหยุดนิ่ง แล้วหยิบของเล่นจากมือของลูกชายอ๋อของเล่นชิ้นนี้มีถ่านอยู่ข้างใน อาบ๊อบถอดถ่านและให้สัญญาณลูกด้วยมือ ของแบร์วันนี้มีเสียดัง ไม่สามารถเอากลับบ้านได้ พอเห็นน้องชายแล้ว พี่สาวได้เกิดความสงสาร เธอคิดว่าไม่มีถ่านแล้วของเล่นจะปลอดภัย ฉะนั้นเธอหยิบของเล่นยัดเข้ามือของน้อง แต่ไม่คิดว่าเมื่อเดินออกไปเด็กชายได้หยิบถ่านไปด้วยทุกคนเดินบนพื้นทรายที่ได้วางก่อนหน้านี้ ขณะที่เดินทางกลับบ้านนั้น อาบ๊อบและทุกคนได้ยินเสียง มันสิ้นสุดจริงๆแล้ว อาบ๊อบรู้ว่าไม่ทันแน่ๆ แต่เขาอยากช่วยชีวิตลูกชายสุดขีด เขามองเห็นสัตว์ประหลาดกำลังวิ่งมา เขาไม่ยอมแพ้ สุดท้ายก็ยังฉากว่ามันเก้าหนึ่ง หนึ่งปีผ่านมา ในชั้นใต้ดินของอาบ๊อบได้ติดกล้องวงจรปิดเรียบร้อย ก่อนหน้านี้เขาได้อ่านข่าวและรู้ว่ารัฐบาลได้ล้มเหลวตั้งนาน ทุกคนต้องสู้ชีวิตกันเอง อาบ๊อบไม่อยากละทิ้ง เพราะว่าเมียของเขาท้องอีกรอบแล้ว เขาไม่อยากให้ลูกของตนต้องอยู่บนโลกแบบนี้คืนวันนั้นลูกสาวและลูกชายของเขากำลังเล่นเกมกัน ลูกชายได้ทำโคมไฟล้มลง ผลตายมาก็คือ ดับไฟเป็นแค่หน้าที่รอง เพราะว่าอาบ๊อบกลัวว่าสัตว์ประหลาดก็ได้ยินเช่นกัน หลังจากไม่กี่นาทีต่อมา ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แอร์ต่อยูดีดี มีเสียงแปลกๆบนหลังคา อาบ๊อบไปดูแบบตื่นเต้น โห ดีนะที่เป็นแมวที่ตีกัน แต่สัตว์ประหลาดได้ยินเสียงของแมวแล้ว ทุกวันเมียของอาบ๊อบต้องตรวจสุขภาพครั้งหนึ่ง เพราะว่าในเดือนนี้เธอจะต้องคลอดลูกออกมาสิ่งที่ทำให้เธอกังวลก็คือ ในวันที่เธอคลอดนั้น เด็กทารกจะร้องไห้เสียงดัง ฉะนั้นพวกเขาได้เตรียมถุงลมและหน้ากากช่วยหายใจ อาบ๊อบต้องเตรียมตัวสร้างความปลอดภัยมากขึ้นและต้องช่วยลูกสาวที่เป็นโรคหูหอนบวก สร้างเครื่องช่วยฟัง เนื่องจากล้มเหลวมาหลายครั้งเด็กหญิงจึงไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่ แต่อาบ๊อบยังอยากยัดเครื่องเข้ามือให้ลูกสาว แต่ครั้งนี้เครื่องช่วยฟังได้ทำงานดีด้วย ลูกสาวคนโตได้ยินเสียงเล็กน้อย วันนี้อาบ๊อบออยอาพาลูกชายไปตกปลา ลูกสาวก็อยากไปด้วยกัน แต่ถูกพ่อห้ามไว้ เด็กหญิงรู้สึกสำนึกผิดหลังกายตายของน้องชาย ฉะนั้นเธอได้หนีออกจากบ้านโดยไม่บอกใคร เธอไปหาน้องชายที่เสียไปของตน ถ้าเธอระวังขึ้น ตัดสายไฟทั้งหมดของของเล่นนั้นไปอาจจะไม่เกิดเรื่องร้ายขึ้นมา ตอนนี้เมียของอาบ๊อบอยู่บ้านทำงานบ้านที่เคยทำ เมื่อเอาผ้าไปซัก บังเอิญเหยียบโดนน็อตที่บันได อีกอ ครึ่งเดือนจะคลอด แต่ตอนนี้องเธอเหมือนจะไม่ไหวแล้ว เธอต้องเตรียมตัวคลอดแล้ว ก่อนอื่นเธอเปิดไฟทั้งหมดขึ้นมา ไฟรอบบ้านกลายเป็นสีแดง นั่นคือสัญญาณให้อาบ๊อบรู้ เมื่อเห็นตัวสัตว์ประหลาด เธอได้รีบหานาฬิกาตั้งปลุก เธอรู้ว่ามันจะลงมาที่เธอยืนอยู่ ขณะนี้เธอดูลำบากมากมาย ข้างหนึ่งต้องทนกับเจ็บปวด ข้างหนึ่งต้องหลบสัตว์ประหลาด เดาไม่ผิดจริงๆ สัตว์ประหลาดกำลังลงมาและเดินเข้าหาเธอเรื่อยๆ เธอไม่กล้าออกเสียง กั้นหายใจรอ แต่โชคดีที่เสียงนาฬิกาดังขึ้นมา สัตว์ประหลาดได้ออกไปดูเสียง ฉวยโอกาส เธอรีบขึ้นชั้นบน แต่เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นได้ดึงดูดสัตว์ประหลาดอีกตัวมา เธอต้องเข้าไปห้องน้ำ เอ เพื่อหลบพวกมันตอนนี้อาบ๊อบมาถึงบ้าน พบว่ามีเรื่องไม่ดีแล้ว เขาพบเห็นมีสัตว์ประหลาดที่ปรากฏอยู่ ถ้าอยากช่วยเมียต้องพาสัตว์ประหลาดออกไปให้ได้ อาบ๊อบมองลูกชายและให้สัญญาณแก่ลูกชาย หลังจากถือไฟฉายไป เด็กชายรีบวิ่งไปที่มีจุดพลุ ขณะนี้สัตว์ประหลาดที่ชั้นใต้ดินกำลังขึ้นบันไดเพราะได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ตอนนี้เมียของอาบ๊อบทนไม่ไหวแล้ว เลือดไหลออกมาไม่หยุดแต่สิ่งที่น่ากลัวคือสัตว์ประหลาดกำลังอยู่ข้างหลังเธอ ตอนนี้ลูกชายไปถึงที่หมาย จุดพลุ ได้ยินเสียงพลุ ภรรยาทราบว่าอาบ๊อบมาแล้ว ขณะนี้อาบ๊อบถือปืนเข้าไปบ้าน เขาเดินขึ้นบันได และเข้าไปห้องน้ำ แต่เห็นแค่กองเลือด เขาโทษตัวเองเพราะมาสายไปแล้ว แต่ว่าดีใจจังเลย ลูกและเมียยังปลอดภัย ตัดมาที่ลูกชาย ระหว่างเดินทางกลับบ้าน เขาได้ยินเสียงของสัตว์ประหลาดเลยหลบตัวไปก่อน ขณะนั้นเสียงของพลุได้ทำให้ลูกสาวคนโตตื่นขึ้นมา พอรู้สึกว่ามีเรื่องไม่ดี เธอรีบวิ่งกลับบ้านทันที ระหว่างเดินทางนั้น เธอพบว่ามีแสงไฟ เธอเข้าไปตรวจดู แต่ไม่รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหลังเธออยู่ มันกำลังตั้งใจฟังเสียงเพื่อหาพิกัดเหยื่อ คลื่นวิทยุจากเครื่องช่วยฟังทำให้สัตว์ประหลาดรำคาญมาก เด็กหญิงพบว่าน้องชายตกอยู่ในถังเก็บข้าวโพด เธอให้สัญญาณกับน้องว่าอยู่นิ่งๆไว้ก่อนแต่เด็กชายหวาดกลัวยังดิ้นตัวอยู่ เธอต้องกระโดดลงมาช่วยน้องชาย เธอบันแผ่นเหล็กให้น้องชาย สุดท้ายน้องชายได้ช่วย แต่ว่าคุณพี่สาวถูกจมลงเรื่อยๆ ตอนนี้เด็กชายรีบจับมือพี่สาวและดึงตัวขึ้นมา ตอนนี้อาบ๊อบพาลูกเมียลงชั้นใต้ดิน แต่เด็กทารกร้องไห้ไม่หยุด แต่โชคดีที่ทั้งสองได้เดินลงทัน พวกเขาใช้ลูกกั้นเสียงไว้ข้างบน หลังจากได้เข้าที่ปลอดภัยแล้ว อาบ๊อบไปหาลูกอีกสองคน แต่แกไม่ได้สังเกตว่าสัตว์ประหลาดได้ทำท่อน้ำแตกไปแล้ว อาบ๊อบไปที่ห้องควบคุม แต่มองไม่เห็นร่องรอยของลูกสองคน แกจึงออกไปข้างนอกหาดูในเวลาที่ไม่นาน ชั้นใต้ดินถูกน้ำไหลเข้าไป เมียของอาบ๊อบตื่นขึ้นมาเห็นน้ำกำลังจะเต็มห้อง เสียงของน้ำไหลจะดึงดูสัตว์ประหลาดมาแน่เลย อีกอย่าง เด็กน้อยก็จะร้องไห้ เห็นสัตว์ประหลาดห่างจากตัวไม่ไกล เธอตกใจมาก ค่อยๆอุ้มลูก สัตว์ประหลาดก็มาใกล้ตัวขึ้นตลอด หัวใจของเธออยากจะระเบิดทันที เธอรีบถอยหลัง เด็กน้อยออกเสียงเล็กน้อย ถ้าไม่มีน้ำไหลกั้นไว้ แม่และลูกอาจจะถูกกินไปแล้ว แต่เสียงเด็กชายตกลงโกดังข้าวโพดนั้นได้ดึงมันออกไปทันทีส่วนอาบ๊อบหาลูกไม่เจอ แกเลยตามสัตว์ประหลาดไปหาลูก พี่สาวได้พบเจอน้องชาย เธออยากจุดไฟเพื่อเป็นสัญญาณให้คุณพ่อ แต่น้องชายดื้อด้านอยากกลับไปคนเดียว จากนั้นเขาโดนล้มลงโกดังข้าวโพด แม้ว่าได้พี่สาวช่วยชีวิต แต่ได้ดึงดูดสัตว์ประหลาดมา ตอนนี้ต้องใช้โล่กั้นไม่ให้มันมาทำร้าย แต่มันก็ไม่ต่างกับไปกระดาษบางสำหรับมัน โชคดีที่คลื่นวิทยุของเครื่องช่วยฟังได้ทำงาน มันได้ช่วยชีวิตของเด็กสองคนอีกครั้ง สุดท้ายอาบ๊อบก็หาลูกจนเจอ เมียของเขาก็มองเห็นพออ่านกล้องวงจรปิด แต่ยังไม่ต้องดีใจนะครับ เพราะว่าเมื่อสัตว์ประหลาดหาเป้าหมายไม่เจอ มันจะไม่ยอมละทิ้ง อาบ๊อบให้ลูกซ่อนตัวในรถ และไปหาขวานตัวหนึ่งเพื่อป้องกัน แต่เขาพอดาดไม่ถึงว่าสัตว์ประหลาดกำลังอยู่ข้างหลังตายแล้ว เสียงดังขนาดนี้ต้องดึงดูสัตว์ประหลาดแน่ๆตอนนี้เครื่องช่วยฟังของลูกสาวดังขึ้น แต่เธอไม่สามารถทนเสียงของมันอีกแล้ว ฉะนั้นได้ปิดเครื่องไปเลย สัตว์ประหลาดเริ่มโจมตีรถยนต์ อีกไม่นานมันจะเข้าไปในรถได้ ในสถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้ อาบ๊อบได้ตัดสินใจว่า ครั้งแรกที่อาบ๊อบใช้เครื่องหมายให้สัญญาณกับลูกๆ อาบ๊อบกำลังมีความสุขตอนนี้ ต่อไปเด็กชายฉวยโอกาสขับรถออกไป ด้วยการช่วยเหลือของคุณพ่อ รถยนต์คันนี้ได้พาสองคนไปที่ปลอดภัย คุณแม่ถือปืนไปรับลูกสองคน ใกล้เช้าแล้วแต่ยังไม่ปลอดภัย สัตว์ประหลาดมองไม่เห็นแต่พวกมันฉลาดมาก มันรู้ว่ายังมีเหวยอสระอืออที่หนีพ้นออกไป จากนั้นมันได้ไปหาที่บ้านจริงๆ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าสัตว์ประหลาดกลัวเอสียงจากคลื่นวิทยุ เธอรู้ว่าทำไมตัวเองได้รอดชีวิตออกมาสองครั้ง เธอเปิดเครื่องช่วยฟังในระดับสูงสุด เด็กหญิงวางเครื่องช่วยฟังต่อหน้าไหม และแล้วสุดท้ายสัตว์ประหลาดก็ทนไม่ไหวแล้วสินะฉวยโอกาสนี้เรียกองค์อาบ๊อบยิงปืนฆ่าสัตว์ประหลาดดับคาทีแม้ว่าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งตายแล้ว แต่เสียงปืนทำให้สัตว์ประหลาดหลายตัวมาพร้อมกัน รู้ว่าหนีไม่พ้น พวกเขาปรับเสียงวิทยุให้ดังที่สุด ปืนก็ได้ขึ้นลำรอเรียบร้อย นี้คือภาคแรกของหนังเรื่องนี้ ภาคสองน่าจะมันกว่าแน่นอน หนังเรื่องนี้สนุกมาก ความตรึงเครียดขณะดูได้ทำให้หนังเรื่องนี้สำเร็จลุล่วง เป็นหนังแนวสยองที่สนุกและมันมากๆสวัสดีครับ